สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมารีวิวรถ น้องคิวทุกคน ดูสภาพครับ
รถแรงครับ
อาร์มเดิมก็ไม่มีแล้วครับทุกคนนี่ไล่เบา
รถมันแรง
ไม้หายด้วย
สมเชยครับ
สมเชง ทุกคนดู สภาพ
ดูครับดูครับล้อลื่นครับล้อลื่นล้อลื่นล้อลื่นครับ
หล่อลื่น
เย้
เอ๊ะเย็ด คันเดียวในประเทศไทยอะคิว
โอ้คนทำไปเลอะ
ใครสนใจติดต่อทุกคน30,000ทักแชทมันเลยดีกว่า
30,000แล้ว30,000
ทุกคนหัวฉีด หาย ชิ้นดีไม่มีเลยทุกคน
ดีทุกชิ้น